ดูความกรอบนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะ Mochi Mochi วันนี้นะคะเราจะพามาทำ คอร์นด็อกค่ะ แต่ว่าเป็นคอร์นด็อกแบบสุดง่ายๆ เรามาดูกันเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้ขนมปังนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง เกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช ใช้สำหรับทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทำกันยังไง คอร์นด็อกสูตรนี้ไปเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เอาขนมปังแผ่นแบบนี้นะคะ มาตัดขอบทั้งสี่ด้านออกให้หมดเลย ทำให้ครบเลยนะคะ สมมติ เราจะทำกี่แผ่นก็ตัดไปเลย อันนี้ของเขาจะทำสามชิ้นนะคะ ก็จะใช้สามแผ่นเนาะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมปังแบบนี้ แล้วเราก็มาทำอันนี้กันต่อเลยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนะคะ สามารถใช้พวกขวดน้ำปลาหรืออะไรก็ได้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาใช้ บดให้ขนมปังนะคะ แบนๆแบบนี้เลย ทำให้ครบทุกแผ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอขนมปังของเราแบนแบบนี้แล้ว เราก็เตรียมเอาไส้กรอกมาห่อนะคะ เราจะเอาไข่นะคะ แปะไป ข้างๆนะคะ ก่อน เพื่อในการห่อจะได้แบบน้องจะได้ติดนะคะ ทำแบบนี้เลยมาละเลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ห่อแบบนี้เลยครับ ม้วนไปเลย อ่า เห็นไหมเนี่ยมันจะติดแบบนี้เลย เพราะเรามีไข่อยู่ตรงนี้นะ ทำทั้งสามอันนะคะ จนหมด เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาชุบไปเลยค่ะ ชุบไข่ก่อนหนึ่งที แล้วก็ อาเจ๋ย ที่นี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้ว ทำทานเองนะคะ ค่ะ ยังไม่พอนะคะ เราก็ไปชุบอีกรอบนึง เอาให้เต็มที่เลยค่ะ เอาหนาตามชอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ เทน้ำมันไปเลยค่ะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มปกติทั่วไปเลยนะทุกคน เอาให้ท่วมนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ เมื่อไฟเรานะคะ เริ่มเดือดแล้วน้ำ เราก็ใส่ไปเลย นี่ ใส่ลงไปเลย วู้ น่ากินมาก แล้วก็รอนะคะ อย่าเพิ่งไปคนเขาน้องเขานะคะ ให้น้องเขาแบบไอ้นี่ก่อน ด้านล่างสุกก่อนนะคะ จริงๆอ่ะ ทุกคนอาจจะใช้น้ำมันท่วมก่อนก็ได้นะ แต่เราเปลืองเราใช้แค่นี้ <laughs> ใช้แค่นิดเดียวนะคะ นี่ก็คือเกือบท่วมแล้ว เดี๋ยวเราใช้ในการแบบว่าพลิกเอาค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนน้องก็เริ่มแบบด้านล่างเริ่มสุกเห็นไหม เกือบไหม้ <laughs> เราก็คอยพลิกดูเรื่อยๆนะคะ ไฟอาจจะใช้ไฟแบบ ตอนนี้ต้องลดไฟกลางหน่อยนะคะ เพราะน้องก็จะสุกเร็ว แล้วคือขนมปังเราก็คือสุกอยู่แล้วนะคะ เราเอาดูให้พอกรอบนะคะ เอาแบบสีเหลืองพอน่าทานเนาะ นี่เห็นไหม เท่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องเขาก็ดูเหลืองพอทานได้แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟก่อนนะคะ เอาน้องขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันก่อน เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ คอร์นด็อกของเราแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆสำหรับเอ่อที่เราไม่อยากไปผสมแป้งเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะมาโรยซอสกันเลยนะคะ ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นมัสตาร์ด มายองเนส มะเขือเทศ ซอสพริก ซอสชีสอะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ โรยไปเลย หืม ชุ่มๆฉ่ำๆตามใจชอบของเราเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยได้เลยค่ะ หืม แล้วก็ใส่อาริกาโน่ด้วยนะคะ เขาชอบอาริกาโน่มาก ใครไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยเนาะ จะใส่เป็นผงชีสผงปาปริก้าอะไรนี้ก็ได้นะ โอเคอยู่นะคะ สวยงามอีกแล้ว น่ากินมากไหมทุกคน น่ากินเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง โหยกรอบมากทุกคน ว้าว น่ากินไหม น่ากินมาก กรอบมาก อยากให้ทุกคนฟังเสียง มาฟังเสียงใกล้ๆ ดูความกรอบนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำคอร์นด็อกกินกันนะ